เมื่อก่อนนางเป็นแม่ค้าขายแบรนด์เนม fail ทั้งสองด้านก็บอกว่าคุณตายังไม่ลืมนะ ไม่ควรใส่ถุงดูดความชื้นเข้าไป ได้มาแล้วค่ะใบนี้ที่รอคอย ใบนี้ใช้เวลารอถึง เก้า เดือนนะคะ แต่ไม่ใช่ quota bag นะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ แต่ถ้าใครไม่อยากฟัง story ข้ามไป unboxing ได้เลยค่ะ เราใส่ Time Stamp ไว้ให้ข้างล่างค่ะ ใบนี้เราเริ่มขอ เอส เอ ตั้งแต่เราเข้าไปหานางเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็บอกว่าอยากได้ใบนี้จังเลย เขาก็บอกว่าเออเอา Her Bag ไหมคะ ใบนี้ไม่มี เราก็บอกว่าอืม Her Bag สวยนะคะ แต่ว่าอยากได้ใบนี้มากกว่า เขาก็บอกว่าถึงคุณตาไม่เอา Her Bag ใบนี้ก็ยังรออีกนานค่ะ เราก็เลยวันนั้นเอา Her Bag กลับบ้านมานะคะ แล้วอันนั้นเป็นครั้งที่สองเดือนสิงหาพอเราได้ช็อปกับนางไปสี่ครั้ง อันนี้นับให้ฟังเพราะเผื่อใครอยากได้ตัวเลขไปเทียบกับของตัวเองนะ คือ journey แต่ละอันมันก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะ แต่เราก็มักจะอยากรู้ว่าของคนอื่นเป็นอย่างไร แล้วพอเราซื้อกับนางครบสี่ครั้งนะคะ เป็นช่วงเดือนธันวานางก็โทรมาว่าคุณตามีของเข้ามามาเอาเร็ว ซึ่งเราไปวันนั้นไม่ได้นะคะ นัด เอส เอ สัปดาห์ต่อมา ใบนั้นก็ไม่อยู่แล้ว ใบใหม่ที่ เอส เอ บอกว่าเดี๋ยวจะคอยดูให้ก็ยังไม่มีนะคะ ใครอยากฟังสองเรื่องนี้นะละเอียดนะคะ ดูใน description box ข้างล่างนะคะ เราจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ แต่ เอส เอ นางก็น่ารักนะ คือวันนั้นโทรเข้าไปแล้วพลาดไปใช่ไหมคะ ปลายเดือนธันวา เอส เอ ก็โทรมาแต่เราไม่ทันรับ แล้วพอโทรกลับไปภายในประมาณหนึ่งชั่วโมงนางก็บอกว่าคุณตากระเป๋าไปแล้วค่ะ แล้วพอเกิดเหตุการณ์พวกนี้นะ เราก็คิดว่าเฮ้ย หรือเจ้าใบนี้อันไม่เหมาะกับเราเราไปหาที่คล้ายๆกันของใบอื่นดีกว่า กูรูแฟชั่นที่เราชอบปรึกษาเขามากเลยนะคะ เมื่อก่อนนางเป็นแม่ค้าขายแบรนด์เนมมือสมัครเล่นด้วย แล้วเราก็เคยซื้อกระเป๋า Hermes กับนางนะคะ แต่ตอนนี้นางเลิกขายไปแล้วว่าความจริงร้านนางดีมากเลย ถ้าใครเดาถูกแอบมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะ เราก็ปรึกษากับนางว่าเฮ้ยไปสอยใบนี้มาดีไหม พอเราเชื่อ sense ด้านแฟชั่นของนางนะ นางก็บอกว่าเฮ้ยใบเนี้ยถ้าได้มามันต้องแต่งแนวแบบกางเกงวอร์มกางเกงยีนขาดขาดดู แอล วี Atlantis ที่จะออกมาใหม่ดีกว่า ตอนนั้นมันยังไม่ออกนะคะ มันอยู่ในเป็นยังเห็นบนรันเวย์อยู่ ใบนี้สวยกว่าเก๋กว่า แล้วก็เฮ้ย เออ ก็ดีเนาะ คนยังถือไม่ซ้ำไม่เกลอะกันด้วย แล้วเป็น แอล วี ขายไปราคาก็ไม่ตก ก็ ก็ซื้อใช้ได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ไปซื้อ ก็ไปลงชื่อไว้เลยนะคะ บอก เอส เอ แอล วี ไว้ แต่ปรากฏพอมันออกมาจริงๆอะค่ะ ไอ้บนรันเวย์อะขอบมันจะเป็นเหลี่ยมชัดเลย ซึ่งตอนแรกก็กลัวว่าใช้ใช้ไปอะขอบมุมอะที่เป็นเหลี่ยมชัดขนาดเนี้ย มันจะเสียง่ายไหม ซึ่งทาง production team เขาคงคิดอย่างนี้เหมือนกัน พอมันออกขายมันจริงๆอะขอบมันไม่เป็นเหลี่ยมตรงนี้แล้ว มันเป็นแบบมุมแบบ soft ๆอะค่ะ ซึ่งเราว่ามันแต่มันกลับทำให้ไม่สวยเท่าที่คิดนะคะ ก็เลยบอกปฏิเสธไป แล้วก็มีมองเจ้าตัว Loewe Folded Tote Bag ไว้นะคะ ซึ่งราคาก็โอเคหาซื้อไม่ยากหนังก็ดีนะคะ แต่ Loewe รุ่นนี้ถ้าใช้แล้วไม่ชอบอะขายต่อราคาตกแน่ๆ เพื่อนก็บอกว่าตาเอานาอดทนรอหน่อยนะ เพราะว่าใบที่บอกมาตาก็ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้น แค่เหมือนอยากไปได้ใช้แก้ขัดหรือเปล่า Fail ทั้งสองด้านนะคะ Hermes ใบที่อยากได้ก็ยังไม่ได้ จะไปหายี่ห้ออื่นก็หาตัวที่แทนกันยังไม่ค่อยได้ perfect เท่าไหร่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็วันที่ไปใส่เจ้าตุ้มหูไฟจิวตัวนี้นะคะ ก็ เอส เอ ก็บอกคุณต้ามีกระเป๋าใบที่คุณต้าอยากได้มาแล้ว แต่ว่า combo อ่ะเป็นสี E-Tube นะคะ กับ Palladium Hardware ซึ่งสีเนี่ยความจริงมันเป็นสี combo เทพคลาสสิกมากๆ เราก็เกือบจะตอบรับไปแล้ว แต่วันนั้นมันรู้สึก fail ไง ตั้งใจไปเอาไฟจิวเวลรี่ที่เป็น rose gold แล้วดันไปเลือกได้ตัวนี้ คือตัวที่มันลงตัวสุดวันนั้นนะคือตัวตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วกระเป๋าอะอยากได้ Gold Hardware เพราะเราแทบไม่มีกระเป๋า Gold Hardware เลยละกัน มี Celine Bell Bag ใบหนึ่งที่เป็น Gold Hardware แต่ว่ามันเป็นใบใหญ่ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้กระเป๋าใช้กระเป๋าไซส์นั้นแล้ว แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งก็เป็นสีที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้ เอ้ยความจริงมีเจ้าตัวนี้นะ แต่แบบมันเป็นใบแบบสะพายสวยๆเก๋ๆเนาะไม่ได้ใส่อะไรได้ ก็คือที่เหลืออะอีกแบบประมาณสิบใบอะเป็น Palladium Hardware Silver Hardware นะคะ ก็เลยเออคือใบนี้อยากรอเป็น E ทู Gold Hardware แต่อย่างตอนนั้นก็คิดว่ามันไม่น่าจะได้ยากต่างกันขนาดนั้นมั้ง แล้ว เอส เอ ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็มีอีกใบนะคะ เป็นสีโทน E ทู เหมือนกันแต่มันจะออกเหลือบเขียวค่ะ มีอันนี้เป็น Gold Hardware เอส เอ ก็มาให้เราดูเลย แต่เรารู้สึกว่ามันแต่งตัวค่อนข้างยากเพราะเราอ่ะจะมีโทนเสื้อผ้าโทนสีแบบเอ่อชมพูดำน้ำเงินแดง ซึ่งเหลือบเขียวบางทีมันมันดูแบบ clash กันไปนิดนึงนะคะ ก็เลยปฏิเสธไปนั้นเดือนมกราใช่ไหมคะ พอเดือนกุมภา เอส ก็บอกคุณตามี Constant to Go มาสนใจไหมคะ ซึ่ง Constant to Go ที่ เอส เอ offer มาเป็นสี Toffee Gold Hardware มันคล้ายตัว Constant Slim Wallet ที่เรามาแปลงใส่สายเองมาก ตัวนั้นข้อดีก็คือมันใส่โทรศัพท์ได้ แต่เวลาจะใช้อ่ะมันก็ต้องจัดของเข้ากระเป๋านิดนึง เช่นแอลกอฮอล์ถ้าจะพกก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์แบนๆเป็นแอลกอฮอล์เป็นขวดไม่ได้ มันพกได้แค่เป๋าตังมือถือพวงกุญแจคือต้องจัดระเบียบนิดนึงอะแต่ตอนเราอะอยู่ในอารมณ์ที่แบบอยากได้ของโยนโยนโยนใส่อะไรเข้าไปก็ได้ แล้วตอนนั้นกุมภาใช่ไหมก็เริ่มเริ่มรู้สึกคือถ้าจะซื้อกระเป๋าที่ไม่อยู่ใน wish list อะมันเพิ่งใช้เงินเยอะไปกับไฟจิวอะก็เลยต้องจำใจปฏิเสธไปนะคะ ด้วยเหตุผลที่แบบอยากจะแบบค่อนข้างมีวินัยในการใช้เงินนะคะ ซึ่งแต่ตอนนี้ก็ก็เสียดายนะ ก็ไม่มีไปบอก เอส เอ ไว้ว่าคิดถึง Constant to go นะคะ ซึ่ง เอส เอ บอกเราตั้งแต่วันที่ offer แล้วว่าคุณตานานๆมันเข้าทีนะคะ แล้วก็ก็พลาดปฏิเสธไปละ แล้วพอปฏิเสธไปได้อาทิตย์สองอาทิตย์นางก็น่ารักมาก มีลินดี้ยี่หกมา offer สี Go on Go ก็แบบสวยมากอีก แต่ว่าคือนางแบบโทรมานะ แล้วเราอะไม่ได้ว่างเข้าไปลองก็เลยกลัวแบบว่าไอ้สายสะพายของลินดี้อะมันจะไม่เข้าไหล่หรือเปล่า เพราะเราเป็นคนต้องสายเล็กๆ มันถึงจะเข้าไหล่ลินดี้มันกว้างมาหน่อยก็ไม่กล้ารับ offer โดยไม่ได้มีเวลาเข้าไปลองนะคะแล้วเอสก็บอกว่างั้นคุณตาช่วยทำอัลบั้ม picotin สีที่คุณตาอยากได้ไว้ให้ได้ไหมคะ จะได้เลือกมาให้แบบตรงเลย แล้วก็ทำไปให้นาง ซึ่งอัลบั้มตอนนี้นะคะ อุ้ย บอกไปแล้ว เอส เอ ก็บอกว่าคุณตาช่วยทำอัลบั้มรูปสีและ combo ของกระเป๋าที่คุณตาอยากได้ไว้ให้หน่อยนะคะ เราก็ทำไปนะคะ มี อี ทู Gold Hardware แล้วก็เอาเจ้า อี ทู Palladium Hardware ที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งเพิ่งปฏิเสธไปเดือนที่แล้วเนี่ยใส่กลับเข้ามาอีกนะคะ เขามาคิดว่าเฮ้ยความจริงอะใส่ตุ้มหูนี้ไปเริ่มชอบมาก รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราอะเข้ากับโทน Silver Palladium นะ แล้วก็ใส่พวกที่มันสีคล้ายกับ อี ทู อะค่ะ Biscuit Toffee แล้วก็อาจจะมีอะไรสีสองสีอะเดี๋ยวไว้ใส่รูปให้ดูนะ แล้วระหว่างนั้นก็ไปเห็นกระเป๋าใบหนึ่งเป็นแนว Quiet Luxury นะคะ ราคากลางๆนะคะ ไม่ใช่ Polène ไม่ใช่ซองมอนนะคะ ไว้เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะ ก็เลือกสีที่เป็น อี ทู Gold Hardware นะคะ กะเอาใบนั้นอะมาเรียกเจ้าใบ Hermes ที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็ผ่านไปใช่ไหมช่วงต้นพฤษภาก็มาคุยกับ เอส เอ ก็บอกว่าคุณตายังไม่ลืมนะคะ แต่ว่าสเปคที่คุณตาอยากได้อะมันต่อคิวอยู่มีคนที่อยากได้เขารอมาก่อน แล้วก็เออโอเคก็คือตอนนี้ความอยากได้ใบนั้นถามว่ามันเยอะเท่าตอนแรกไหมก็ก็ไม่เท่าแต่ก็ยังอยากได้อยู่นะคะเอาเป็นใบที่ใช้ง่ายแล้วพอกลางเดือนพฤษภา เอส เอ เข้ามาคุณตาว่างมาเอาของไหมคะ ซึ่ง เอส เอ อ่ะนางชอบโทรมาตอนบ่าย เราก็ถามว่าโทรมาตอนเช้าได้ไหมคะ ตอนเช้าเนี่ยไปได้เกือบทุกวันเลยค่ะ ตอนบ่ายมันกำลังจะไปรับลูกแล้วค่ะ เอส เอ ก็บอกว่าคือส่วนใหญ่ของมันชอบเข้าตอนบ่ายอะค่ะ แล้วบางทีมันไม่ได้ดูสี combo มาก่อน ก็เลยเป็นอันตกลงกันว่าโอเคค่ะ ก็เสี่ยงโชคต่อไป ซึ่งบทมันจะได้มันก็ได้ค่ะบ่ายวันนั้นนะคะ เอส เอ โทรมามีเวลารีบไปเอากระเป๋าแล้ววิ่งฉิวไปรับลูกพอดีค่ะ ก็เลยเข้าไปเอากระเป๋านะคะ แล้วเราก็มีถาม เอส เอ ว่าเราได้สีอะไรคะ เอส เอ ก็บอกมาดูเองแล้วกันค่ะ เราก็เริ่มคิด เฮ้ย หรือว่ามันไม่ได้สีแบบ combo อัน number one หรือเป็นแบบ อี ทู กับ Gold เพราะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ Biscuit ไม่ได้อยากได้ขนาดแล้วว่าอยากได้ อี ทู จะ Gold หรือ Palladium Hardware ก็ได้ แต่พอ เอส เอ บอกเข้าไปดูก็เริ่มแบบใจตุ้มๆต่อมๆมันจะได้สีอะไรวะ เราพอไปถึงนะคะ เป็นการเข้าไปเอากล่องที่รวดเร็วมากค่ะ เพราะว่า เอส เอ อ่ะ นางมีลูกค้าอีกคนหนึ่งนะ ไม่คิดว่าจะไปถึงห้างได้เร็วขนาดนั้นนะคะ นางก็เหมือนมาปลีกมาอยู่กับเรานะคะ เราก็แบบเกรงใจนางก็รีบทุกคนก็รีบกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะคะ ว่าเจ้าใบนี้เนี่ยตกลงมันคือใคร เห็นกล่องหลายๆคนก็อาจจะเดากันได้นะคะ จากไซส์กล่องนะคะตอนนี้ เอส เอ เปิดถุงมานะคะ ก็แทบจะกรี๊ดนะคะ มันคือ combo ในฝันเลยค่ะ นี่ค่ะน้อง picotin นะคะ อี ทู Gold Hardware ค่ะ และเซก็เปิดให้ดูนะ เช็คอุปกรณ์ว่ามีเจ้ากุญแจนะคะ แล้วเจ้าคอเช็ตนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เราอยากได้สีทองของ Hermes นะคะ เพราะเรารู้สึกว่า Gold Hardware ของ Hermes มันให้เป็นทองเข้มอารมณ์เดียวกับสีทองของ Chanel Flatback ที่เป็นพวก Vintage นะคะ มัน มันแบบมันให้อารมณ์แบบอะไรดีอะโอ luxury หรอ อืม น่าจะอย่างนั้นนะ นี่ ชอบน้องจังเลยน้องไหนมาดูซิน้องสแตมอะไร กระเป๋าวันนี้เราได้พฤษภาสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ซึ่งสองพันยี่สิบสี่อ่ะมันจะเป็นสแตม W แต่ในนี้เป็นสแตม B เราคิดว่าบางทีมันก็มีแบบค้างสต็อกกันมาได้นะคะแบบอาจจะไม่ได้ค้างสต็อกที่เมืองไทยจะแบบตอนที่เขาเรียงกล่องเนาะจัดส่งพบบ่อยว่าช่วงต้นปีอ่ะอย่างต้นปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะมันจะมีสแตม B ของ สองพันยี่สิบสาม คละมาบ้าง กลางปีก็ยังมีคละมาบ้าง แต่ว่าโอกาสก็จะน้อยลง ซึ่งทำไมถึงกล่าวถึงสแตมป์ถ้าพวกคนที่ได้มาแล้วเขาจะไปขายต่ออะสแตมป์ต่างปีราคามันจะต่างกันด้วยนะ แต่ใบนี้ไม่ขายแน่นอนค่ะ อยากได้มานานแต่ว่าพกอะไรใส่ใส่ใส่เข้าไปก็ได้เลย แล้วก็เราคิดว่าหนังไคมองอะมันหอมจริงๆอะคือ เอส เอ เปิดมาแล้วก็แบบเฮ้ย คนที่เขาว่าหนัง Hermes มันหอมกันมันหอมจริงๆอะหอมกว่าตัวเจ้าหนัง Epsom ของเจ้า Constance Slim Wallet เลยเยอะเลยอะแล้วเราคิดว่าไม่ใช่แค่ไซส์ด้วยนะ ที่ทำให้เป็นอย่างนี้ ในกล่องนะคะเขาก็จะมี Care Book และสิ่งที่เราแปลกใจก็คือ ถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่ควรให้อยู่ใกล้ความชื้นนะคะ ให้เก็บที่แห้งไม่โดนแสง เก็บในกล่องได้ แล้วก็เก็บโดยใส่วัสดุที่มันแถมมากระเป๋าลงไป เช่น ถ้าได้หมอหรือเคสของเราได้ bubble wrap มานะคะ ก็ใส่ลงไปในกระเป๋าให้มันคง shape ให้ได้ แต่ไม่ควรใส่ถุงดูดความชื้นเข้าไปค่ะ ใครรู้เหตุผลว่าทำไมมั่งน่าแปลกดีเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่อะบนอินเทอร์เน็ตบอกเยอะเลยว่าให้ใส่ถุงดูดความชื้นไปด้วย แล้วจะมาลองใส่ bag insert กันนะคะ ซึ่งใบนี้เราคิดมาตลอดว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ค่อนไปทางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ insert อันเนี้ยทำให้เราคิดว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว่าที่คิดนะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู อืม ใส่แล้วค่ะใส่ insert แล้วไม่สวยเลยเนาะ มันเหมือนแบบมันแข็งไปอะ่ะ เดี๋ยวต้องไปหา insert ใหม่ ใครมี insert ยี่ห้อไหนดีแนะนำด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็น insert แบบครึ่งหมื่นอย่างเงี้ย เราก็ไม่กล้าซื้อโดยไม่ได้ลองก่อนถ้าไม่มีคนแนะนำ แล้วเราก็บอกเอสว่าอยากได้ Twilly ค่ะเอสบอกงั้นเดี๋ยวมาซื้อวันพรุ่งนี้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ค่อยๆพันให้ไปเลย แล้วก็โอเค แต่ว่ายังไม่มีน้อง Twilly นะคะ เพราะวันถัดมา เอส เอ ป่วย พอ เอส เอ หายป่วยเราก็ป่วยแทนนะคะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเลือก Twilly ตอนเข้าไปรับสายนาฬิกาที่สั่ง Special Order ไว้แล้วกัน แต่อีกใจนึงก็แบบ อืม มันเป็นสวยแบบ sleek simple เนาะ ถ้าใส่ Twilly ไปอะ Twilly รูปโบอะมันอาจจะดูเยอะไปทำให้แต่งตัว match ได้ยากกว่าที่คิดหรือเปล่า เพื่อนๆมีอะไรแนะนำมาเลยนะคะ และเอสเอก็ถามว่าคุณตาสนใจรับอะไรเพิ่มไหมคะ เช่นกระเป๋าใส่เศษตังค์แล้วก็โอเคค่ะ ไปดูกัน เราก็ออกไปดูแล้วก็แบบสีที่มีอ่ะมันเป็นสีแบบ ไม่ใช่สีคลาสสิกอะมันเป็นแบบสีแดงเข้ม สีเหลืองนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็บอกว่าเอออยากได้สีเข้มๆมาค่ะ เอสเอก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเอาดูสีนี้ให้นะคะ นี่ค่ะมาแล้ว เอส เอ เลือกมาให้นะคะ เป็นสี Gris Mayer นะ ซึ่ง เอส เอ บอกว่ามันเป็นสีโทนเดียวกันนะคะ โทนตระกูลเทาเหมือนกัน แต่ว่ามันก็แบบต่างกันเนาะทำให้คุมโทนแต่ว่าไม่น่าเบื่อค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นหนัง Ever Color นะ ตัว grain มันจะเล็กกว่าหนังเครมอน เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ แล้วตอน เอส เอ โฆษณาให้บอกว่าใส่กุญแจรถใส่เศษตังค์นะคะ แต่พอเรามาคิดดูแล้ว กุญแจรถเราใส่ไม่ได้นะคะ เราก็เลยเอามาประยุกต์นะคะ ใส่เป็นลิปกลอสนะคะ แล้วก็น้ำตาเทียม แล้วก็ที่มัดผมแทนนะคะ นี่เหมือนจัดระเบียบกระเป๋ากำลังดีเนาะ ใช่ อย่างอันนี้หนังมันก็ไม่ได้หอมเท่าเคลมองนะ เดี๋ยวเราอ่ะจะมี episode พิเศษเกี่ยวกับ picotin นะ เป็น episode ที่น่าตื่นเต้นมากเลย ใครอยากรู้กด subscribe กดติดตามกันไว้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ